สวัสดีค่ะ วันนี้ Meesook ก็จะมาชงเกลือดำ เจ้าเกลือดำหรือเกลือภูเขาไฟนี่นะคะ โอ้ย นี่ค่ะ เขาก็จะมีทั้งเป็นก้อนแล้วก็เป็นเม็ดแล้วก็นี่ก็เป็นผงนะคะ กินกันนะคะ ตอนเช้าเช้าเพราะว่า Meesook รู้สึกว่าจะมีเสลดระคายเคืองคอนิดน้อยอะค่ะ เมื่อวาน Meesook กินน้ำแข็งเข้าไป เกลือดำนี่เขามีซัลเฟอร์หรือว่า กำมะถันมากนะคะ เกลือ ก็ช่วยเขาเหมือนยาปฏิชีวนะนะคะ ก็ช่วยฆ่าเชื้อไวรัส เชื้อรา เชื้อโรคต่างๆได้นะคะ เนี่ยค่ะวันนี้ที่ Meesook จะมากิน เพราะว่าเขาช่วยฆ่าเชื้อโรคต่างๆในลำคอของ Meesook ได้นะคะ มากินกันว่าค่ะ ประโยชน์ด้านความงามของเขาก็มีนะคะ ไม่ว่าใครที่ว่าเป็นซิ้วก็ลองเอามาทาเลยนะคะ เราก็ปล่อยให้เขาแห้งไปเองอะค่ะ ให้ผิวเนียนสวยด้วยค่ะ สระผมยังแกช่วยผมร่วงด้วยนะคะ เดี๋ยว Meesook ก็จะใส่เอ่อเกลือดำไปหนึ่งช้อนนะคะ เกลือดำหรือเกลือภูเขาไฟหนึ่งช้อนชาค่ะ ก็เสียงจะจึ้งๆหน่อยนะคะ แล้วก็เอ่อน้ำมะนาวนี่มัน Meesook พึ่งบีบไว้นะคะ ก็ประมาณหนึ่งซีกอะค่ะ ใส่ลงไปเลย ใครชอบเปรี้ยวก็ ใส่เยอะๆ Meesook ชอบเปรี้ยว โอ้ย กลิ่นไข่ก็ขึ้นมาเลยค่ะ เขาจะมีกลิ่นน้อยๆนะคะ แล้วก็นี่น้ำอุ่น ถ้าใครสบายดีก็ใช้น้ำธรรมดาได้เลยค่ะ แต่ Meesook รู้สึกว่าอยากกินน้ำอุ่นๆค่ะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ อืม not too bad โอเคเลยค่ะ กลิ่นเขาก็ไม่ได้เลวร้ายมากนะคะ เราก็สามารถกินทุกเช้าได้นะคะวันนี้ อืม อร่อยดี อร่อยดี เข้มเข้ม แล้วก็ มันไข่นิดน้อยอะค่ะ ไข่ขาว ไข่ขาวต้มนะคะ ก็จะมีดำๆอยู่ที่ตูดเลยนะคะ อืม ก็อร่อยดีค่ะ มีซุปก็จะลองกินทุกเช้านะคะ ว่าจะ look younger or not <laughs> เพราะเขามีกำมะถันเขามีสารต้านอนุมูลอิสระ เดี๋ยว <laughs> จะมีซุปคอยมาบอกพ้นนะคะ ว่าเป็นพันธุ์ปรือ <laughs> บ๊ายบายนะคะ ลองไปทำกินกันนะคะ Have a great day ค่ะ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงกันนะคะ บ๊ายบาย